ย้อนวันวานครับกลับไปร้องเพลงสมัยอายุ 13 อีกครั้ง
เห็นเพิ่งมี
ดูแบบเขินๆนะ
vlog เพิ่งออกมาด้วยเนาะเบื้องหลังเพิ่งออกมาเมื่อวาน
ใช่ คือเหมือนแบบพออยู่ข้างนอกอะเราก็เริ่มเป็นแบบรุ่นพี่แล้วใช่ไหมแต่พอกลับไปอยู่นู่นอะผมกลายเป็นเด็กสุดอีกครั้งก็ดีครับรู้สึกกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งครับบรรยากาศเก่าๆก็กลับมาครับมันเหมือนแบบพอเราไปเราได้เหมือนแบบซึมซับ
เราเป็นรุ่นน้อง
energy ที่แบบดีมากๆเลยก็รู้สึก fulfill รู้สึกมีแรงทำงานไปอีกหลายเดือนเลย
นะคะ
มาปิดท้ายกันที่น้องเติร์ดน้องปอร์เช่แล้วก็น้องแจ๊คกี้นะครับคุณผู้ชมงานนี้เขาบอกเลยนะครับจะบินไปเจอแฟนคลับต่างประเทศด้วยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของทั้ง3หนุ่มก็ต้องรอติดตามด้วยคุณผู้ชมนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ทั้ง3หนุ่มอัปเดตเลยนะครับ
อ๋อ
ยังไงบ้างตอนนี้ที่
นานแล้วนะครับ
ไม่ตอนเราไม่ได้เจอกันไง
อ๋อใช่ใช่ไม่ได้เจอกัน
เมื่อวานเราไม่ได้สัมภาษณ์
ก็ อาการดีขึ้นแล้วครับผมไม่ได้เป็นลองโควิดก็ปกติดีครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ย
ขอบคุณที่ทุกคน support มากเพราะว่าตอนนั้นมีแฟนคลับส่งอาหารมาให้เยอะมากก็กินแทบไม่หมดนะ
ครับก็ ย้อนวันวานครับกลับไปร้องเพลงสมัยอายุ 13 อีกครั้ง
เห็นเพิ่งมี
ดูแบบเขินๆนะ
vlog เพิ่งออกมาด้วยเนาะเบื้องหลังเพิ่งออกมาเมื่อวาน
ใช่ คือเหมือนแบบพออยู่ข้างนอกอะเราก็เริ่มเป็นแบบรุ่นพี่แล้วใช่ไหมแต่พอกลับไปอยู่นู่นอะผมกลายเป็นเด็กสุดอีกครั้งก็ดีครับรู้สึกกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งครับบรรยากาศเก่าๆก็กลับมาครับมันเหมือนแบบพอเราไปเราได้เหมือนแบบซึมซับ
เราเป็นรุ่นน้อง
energy ที่แบบดีมากๆเลยก็รู้สึก fulfill รู้สึกมีแรงทำงานไปอีกหลายเดือนเลย
เจอพี่ๆเขารู้สึกยังไงบ้างคะพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ย
ครับก็คิดถึงพี่ๆทุกคนครับเหมือนเราก็แบบไม่ได้เจอกันเลยหลังๆเลยบรรยากาศเก่าๆที่แบบ คอนเสิร์ตกามิมันก็ไม่ได้มีมานานแล้วนะก็รู้สึกดีใจที่แบบพอเราจัดขึ้นมาแบบทุกคนยังมาให้กำลังใจกันเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยหลายคนก็จำเพลงเราได้เลยก็รู้สึกดีใจและขอบคุณมากๆ
เสียงกรี๊ดเราก็ลั่นฮออยู่นะ
แฟนคลับต่างประเทศก็รอพบกับ 3หนุ่มได้เลยรับรองว่าได้เจออย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ใช่ ถูกต้องนะคะคุณ